ทำไมโอเทงูมันนิ่มอย่างวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย กดดีเหี้ยรออะไรเรา
กดดิ
ไอ้
เกอร์ฉิง
กด
ไออภินิหารเว้ย
อภินิหาร
มึง เวลามีคนไม่กดฝั่งเราอ่ะ
ทำไม
มันจะมีอภินิหารเกิดขึ้นเว้ย
เราจะชนะ อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยอะฮะ
เฮ้ย มึงดู
ไหนวะ
นี่ไงฝั่งมันนะไอ้แว่น
ว้าย
ไม่รู้แหละแต่กูสบายแล้ว
มึงอีกแล้วนะ ไม่หมายถึงเราคือมันเราเคยอยู่กับเราใช่ไหม
ตายที่แล้วเลยเพื่อน ไม่เป็นไรหรอก มึง crossover ไปเรื่องอื่นเลย
นะ โอ้ collab collabo เฮีย
collab ไอ้เฮ้ย ไอ้แว่นมึง
อะไร ไอ้แว่นเอ้ยเฮียมึงบูลลี่เขาไอ้สัส
เฮ้ยฝั่งมันมีพระ
เฮ้ย โอ้โหหลวงพี่
ฉันจะฟ้องพระพุทธเจ้า
ไม่เกี่ยวไอ้เฮียไม่เกี่ยว อ้าวเฮียเรียบร้อยขอคืนหน่อยเถอะไอ้สัส แค้นทำกูแพ้ไอ้สัสแค้น
โอ้กูแม่คนจีนเจอคนจีนด้วย
เฮ้ยคนเลย support แล้ววะ ป่ายแล้วพี่ปาเอาหน่อยโชว์เทพหน่อยรอบเนี้ย
ยังไม่รู้จะเล่นตัวอะไรวะ
เอาเลยใจอยาก
นี่ตัวนี้ไปเลยผีกระดูก
พี่
เรียกไอ้เหี้ยอะไรผีกระดูก
เล่นตัวอะไรดีอ่ะที่เป็น mage
ทามโมะ
ทำเอาจริงเหรอเลกิไม่มียังไม่ได้ซื้อเลยไง
ไม่ใครก็ได้ทามโมะโอเทงูโอเทงู
อ่า ก็แบบนั้นมันเหมือนแบบตัวที่เราอยากเล่นอ่ะก็อยากเล่นอะ
ก็อยากเล่นอ่ะ ถึงจะรู้ว่ากากก็เถอะ
แต่กูอยากเล่นอะกูชอบ
กูอยากเล่นอ่ะ แล้วชนะไหมไม่
อะไรอ่ะ ไม่
ไม่ให้เธอไป
โอ้ยเอคี skill มันไกลยังอ่ะ
ไอ้คีโดน่ารู้จักปะ
คือกูไม่รู้มัน ว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะ โอ้ย
อย่าไปกลัว
ไม่ได้กลัวแต่กูโดนกดเลน
กลัวกูนี่
แหมไอ้เหี้ย
โอ้มันผลักกูไอ้สัส
วางหมากล้อมมันเลย
เฮ้ยมึงเอาโฮโอมาเล่นนี้เนี่ยนะ
ใคร support เอาโฮมา support นะ
เออบ้าเปล่า
มันก็ทำได้นะแต่มันจะไม่ถึก
อย่าหาทำ
มันจะไม่ถึกอะ ให้กูลงมาช่วยปะ
มาเลย
มากลางไป ออกรองเท้าดีกว่าเดินแก๊ง
Drive
เฮ้ยตายฟรีตายฟรีเพื่อนเราอ่ะ
เชี่ย เฮ้ยโอ้
เฮ้ยอย่า
เดี๋ยว
โอ้ไม่ตายด้วย อุตส่าห์ flicker เข้าไป
คลิปไม่มีคลิปไม่พอ
เนี่ยพอแน่นอนสำหรับ ulti กูไม่พออีก
ไป
ดึงไม่ได้พี่
กูไม่เอาละ
เสียเลยเสียได้เดี๋ยวตายฟรีไม่เอา
เหี้ย
แต่กูกำลังจะตายเพื่อน
มึงตายได้เดี๋ยวให้กูตาย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าฮ่า
เห็นปะ
ไม่ได้แดก
กูได้รองเท้าแล้วไอ้เปรต
มาแก๊งกลางหน่อย กูต้องการมึงเพื่อน เดี๋ยวนี้
ตายพึ่งดี
มันไม่มีมานานแล้วเนี่ยมันมานาคือมาแล้ว
กูเดินอยู่กูไม่ใช่เดอะแฟต
เฮีย
บวกดิบวกดิบวกดิ
เข้าเลย
เข้าอีกแล้ว
เอ้ยตัน
เอาสัตว์
โอ้ยตีไม่โดน
ไม่ไม่ไม่
อีกทีเดียว
โอ้
จุกเลยเนี่ยกูเนี่ย ดี
ไอ้เชี่ยกูยังไม่หกเลยเมื่อกี้
มันกลับบ้าน อย่างไรมันก็กลับบ้านไอ้ไฟข้ามไปฟาร์มจินฟาร์มใช่ปะไอ้ฟี่ตีป้อมไอ้ฟี่
ถ้ากูมีหกอ่ะกูบอกเลย ตีมึงตีเลยมึงตีเลย
มึงทำอะไรอ่ะ
ค่า
ฆ่า ใคร
คิว โอ้
ตายกันเองวะโธ่ไอ้เหี้ย เราจะตายกันหมดไอ้สัตว์ นี่แน่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาก
อ้าวไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่ายิงกู ปัง
ไปดิไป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 
จะตายเนี่ยครึ่งหลอด อีกคอมโบเซตเดียวหายแน่นอน
เชี่ยมันเอาเพื่อนมันมาไว้สัตว์
ไอ้ฟี่
ตายสักทีเหี้ย
นี่แน่ เอาดิ เอาดิ
มา
โถ่เอ้ย ทำไมโอเทงูมันนิ่มยังวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 ล็อกเก็ตอยู่ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกระสุนเคฟยิงหนากู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเมื่อกี้ได้ปกคลิปเลยสัตว์
ใคร
มึงอะเราเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยทหารหนีจากสนามรบ
แล้ว ถ้ามึงตายจริงๆนะกูบอกเลยได้ปกคลิปแบบฮาเลย
เฮ้ยเอคีมาเอคีมา เอคีมาแน่นอนนี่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 เฮ้ยไปป้อมกลาง
เชี่ยเพื่อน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 ต้องช่วยเพื่อนไม่งั้นแม่งตาย
ไปป้อมกลาง กูมาแล้วที่สุดของคำว่าไอ้ยาไอ้ยา ไอ้พี่ถอยมาโอ้ เคีย rocket launcher อีกแล้วไอ้สัตว์โอ้
กลายเป็นไก่ โอ้ย
ตายซะ
ทำไมพวกมึงขัดจังหวะกูเก่งจริงๆวะ
เฮ้ยป้อมล่างกันแตกแล้วเนี่ยไม่เป็นการหรอ
เดี๋ยวกันให้
ขอได้ปะกูขอคลิปล่างพี่ขอ
รวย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 ไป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 
เวลไม่ใช่อยากได้เวลกูตาม
มึงก็ไปสิ
เวลกูตามมันไม่ทัน เดินแก๊งบ่อยอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
มีคนตายเชี่ยเอ้ย
จบเจ๊ง ไฟตรงข้ามเลยเปล่า
ฟังเราดิ
พวกกูนี่แหละไอ้เหี้ย
เอ๊ะ ทำไมคูโรมูโจ้มึงโหดจังวะแล้วทำไมกูเล่นมัน
กูถึงบอกมันตัว top tier เลยเพื่อน
ไม่มันกระจอกไอ้เหี้ย
มึงไอ้ควายตามไม่ถึง
เชื่อกูเหอะ
เชื่อเกียร์ความยิ่หาย
ใครไม่เชื่อ
เอ้ย เอ้ยอย่าบวกเยอะกูไม่อยู่ไอ้สัสโอ้ไม่
ว้า
กูมาแล้วเพื่อน
บวกกูไปแล้ว
ไม่ให้เธอไป
เธอไป ไม่รอดมันรอดมาวิน
เออสงสัยคงได้ไปแหละ
เฮ้ยจังหวะนี้เป็นจังหวะดี
ทำไม ฝ่าอ้อมไปปลาหมึกไปเพื่อความเจริญนะฮะ
ไป
แต่เพื่อนอยากได้ป้อมว่ะเอ้ยใครโหวตอีกแล้วใครโหวตอีกแล้วไอ้เหี้ยคนน่ารำคาญเลยไอ้เหี้ย
จะกดทำไมวะ
โอ
บวกบ่อ้ยแล้วเหรอ
อ้าว อ้าว เนี่ยมันโดนยิงไม่เห็นละ นี่แน่ ไม่ให้เธอไปกูโดน rocket launcher อีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้
กูยอม
ไม่เพื่อนโดนไล่อยู่ ขอมาโอเคมันว่า carry แล้ว
ทีมโง่เขานี่
นี
จีจีนี่จีจีด้วย
่ Why you so aggressive ฮะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ นี่มันไม่ใช่แหล่งนะเว้ยจะอะไรขนาดนั้นน่ะวานาสลิ
ฉันอยากนอนว่ะ มันบอกว่ามันอยากนอนมันง่วงว่ะ
ยูทานาสลิ ใช่ใช่ใช่วูบบ้านกูเรียกวูบ
ไอ้กดดูจิน
ภาษาไทยโอ้กูโดน rocket launcher อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แซ่ไอ้กูเกลียดมากเลยกูตายเพราะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่พ่อมึงยิงกับกูคนเดียวไม่ไงวะไอ้ยิ้มหาย มึงไม่เบื่อไว้ไอ้ยิ้มหายมึงล็อกเป้าคนอื่นบ้างดิ ดูดิบอดจริงๆโอ๊ยต้องมาล่างอีก
ทุกครั้งที่กูจะฆ่ามันใช่ไหม
ถอยกันนะ เออ
แม่งไอ้นี่เว้ย
ตีป้อม เขาตีป้อมฟรี
ช่วยดิ
ต้องเอาตัวหลังอะพี่ไม่เอาตัวเนี้ยตัวนี้ไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยมันมาก็ต้องฆ่าแหละ
อุ้ยเกือบตายอะ
ทุกครั้งที่กูเข้าอ่ะกูไม่สามารถ
แต่ถ้ายืน เนี่ย ยืนอย่าง
หนึ่งๆกับใครได้เลยเว้ย
ไม่แต่ถ้ายืนอย่างเงี้ยไม่เกิดหรอกไอ้เหี้ย ถอยเถอะ ไม่มีความหมายฟาร์มเดี๋ยว
เชื่อไหม
ยืนยืนในชาติเนี้ย ไม่ชนะหรอกไอ้สัตว์ถ้ายืนอย่างเดียวอะ ไอ้เหี้ยคนเราอะนะเห็นไฟควรเดินข้ามไม่ควรยุ่งกับมันไอ้เหี้ยนี่ราดน้ำมัน
กูจะเติม กูจะราดน้ำมันลงไป
ไอ้เหี้ย
มาวิน
ว่าไงจ๊ะ
การที่เราทำให้มันเครื่องโทรศัพท์พังได้มันถือว่าเป็น success แล้วเว้ยในชีวิตกูอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแจก
ใคร
<laughs> เฮ้ยแจกคุณจิระแจก
จริงเหรอ
ก็มีกี้มันเดินมาให้ข้านี่
เอ้ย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 
แจกจริงวะ
เอ้ยแต่ชินอยู่ข้างหลังนะจินอยู่ข้างหลังนะ
เชี่ย
ปลาหมึกปลาหมึก
ไปโย
ปลาหมึก นี่เรามีโอกาส
พวกมึงจะบวกสิวะพวกมึงจะบวก
มีไม่
แล้วบวกแม่งเพื่อนกูตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ใช่โอ้ยโอ ทำอะไรลงไปเนี่ยหนู
เชี่ยใครจะกดนักหนาวะ
โอ้ย
เพื่อนโอ้โหคนมันสึกกูง่วงนอนแหละ
ยา ชิบเอ้ยนี่แน่ โอ้
โอ้ยโอ้ยตอร์ปิโดมามุน โอ้
เพื่อน โอ้มึงโหเฮียอะไรมึงดูกูสิ
เมื่อกี้มันปิด โอ้โห
โอ้
ลาก่อน สลับดะ
ไม่ไหวอ่ะโคมาสื่อกู26แล้วไอ้เหี้ยวูบแน่นอน
กูแม่งไม่ไหวละ
เออกูว่ามันไม่ไหวจริงๆ
ไม่หรอกเนาะ
โถเอ้ย ต้องแพ้เหรอเนี่ย
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้มีกูอยู่โอรุจิโอรุจิ
เซ็งว่ะ เซ็ง
เอาดิเตะดิ
แต่ออกของขนาดนี้ก็ไม่แต่โฮโอออกของขนาดนี้ก็ไม่ support แล้วนะ
เตะดิ ไม่ตีด้วยหน้าหยีซื้อให้
โอ้ยโคมาซูแย่งขีบฉัน
เฮ้ยมันเป็นโรคอะไรเดินตามกูวะ
ไม่รู้เว้ย คือไม่ออกของซับก็
ทีมดาวฟักกิ้งนี่
นี่
พิทักษ์ล่างเร็ว ให้กูชนะ
เกมเขาให้เล่นมึงมีความสุขไอ้ขี้หมาย
ให้กูชนะ
เออ <laughs> ให้กูชนะ
ให้กูชนะ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าไอ้ตาที่เราลงมาแต่ตาชนะใช่ไหม
ทำไม
คือเราแพ้มาหลายรอบมากเลย
เอ้ยคิดมาก
เอาแล้วมึงตายอีกแล้วเหรอ
ใคร โคมาสึกู
มึงดูดิมีใครมีคนเดียวไอ้สัส
บ้านกูเรียกวูบไอ้เหี้ย
Fuck
ตื่น
Holy crap ให้มันหลับสัก5 นาทีแล้วตื่นมาได้ไหม
โอ้ยมันจะหลับแล้วไม่ตื่นอีกเลยดิ ตาย ฮ่าฮ่า ว้าย ว้าว เต็มเลย
Power get the power โอ้
เหี้ย <laughs>
ไม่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 
Rocket Launcher
ฟุตากุจิ
เฮ้ยต้องฆ่ามันให้ได้ก่อนแพ้ไว้สักตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้ทำสกอร์มึงเสียมเสียให้สัตว์
ใช่ทำยังไงก็ได้ให้มึงดูสถุนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ตาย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 
ใครมันเหรอ
ตอร์ปิโดมาตอร์ปิโดมา
ใครมันเหรอ
นี่ไงนี่ไง
โอ้
สัตว์เอ้
Rocket Launcher ไอ้เหี้ย
ย มึงรู้จักจรวดสั่งตายไหม
เออไอ้เหี้ยยิ่งกว่า Death Note ก็จะหลวมึงนี่แหละไอ้
ออกมาดิเหี้ย
เฮ้ยมันจะตายนะ เดี๋ยวกู flicker เอาเลยปะ
ไปเลยไปเลย
มันไม่ตายเลย
เนี่ยตายเนี่ย
เย่
โอ้โหมึงแม่งแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยอย่างนี้
ไล่บ้าน
โอ้
เอ้ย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 ฮ่ากูเจอสวัสดีชาวไทย
เออเออเอ อ
สวัสดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บวู้ปักปักว้ากูจะตายกูจะตายกูจะตายช่วยด้วย
ไม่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 ตอร์ปิโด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 นักเก็ต เชียนี่ก็ด่าไม่หยุดเลยสัส
ปล่อยมัน เหงาแหละไอ้เหี้ยไม่มีเพื่อนดูออก
เอาตัว
เหงาตูดใช้บริการฟรี
เดี๋ยวกูไปให้
ใจเกเร
เออ
เฮ้ยเขาไปโอโรจิกันปะพี่ปะ
ไอ้เหี้ยมันยังไม่เกิดไง
เขาหาว่าเราไม่มีส่วนร่วม
เขาจะเอาไอ้นี่กันอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ เอนจู
มันจะฆ่า
เอาละ โอ้ยโอ้ยเห็นกูใช่ไหมอ่ะ
ไอ้เชี่ยมึงไม่กันป้อมบนวะ
ไม่รู้ว่ะ
โว้ยกูไปกันกูไปกัน
คือตอนเนี้ยกูต้องเดินตามพวกมันเลยเพราะว่าคนจ่าย damage นี่มีกู
เฮ้ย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 
อุ้ยเขาแรงมากเขาแรงจริง
เชี่ยผมมันสื่อทำเหี้ยน่ะ
ฮึบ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 
ได้ไหมได้
ได้ตัวนึงได้ตัวนึง โอ้ย rocket launcher ไอ้เหี้ย rocket launcher นี่แน่โอ้เฮือ
แนะนำให้โอ้โห
เออเออี
ไอ้สัตว์ท ม เหลือกูอีกแล้ว
<laughs> ตี creep ก็ลำบากแล้ว
ไอ้เชี่ยตีคีบก็ตีไม่ไหว16
1629คืออะไรวะ
รู้เลยว่าด่าใคร
ใครวะ
ไม่ไม่
อ๋อ
ว้า
จบเลยโถ่ จริง